ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ พบกับนับ สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถกระบะปิกอัพกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้นะฮะชื่อชั้นในตลาดนี่อาจจะดูเงียบๆหงอยๆยอดขายอาจจะไม่ค่อยปังแต่ชื่อว่าก็ยังมีสาวกที่เหนียวแน่นนะครับกับสุดยอดรถกระบะคันนี้เลย สองพันสิบแปด Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง Freestyle Cab เกียร์ธรรมดาไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร หากจะพูดถึงกระบะปิกอัพที่คุ้มค่าน่าใช้ที่สุดนะฮะบอกเลยคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแม้ว่าในตลาดนี่ชื่อฉันอาจจะดูเงียบๆยอดขายไม่ปังเท่าไหร่แต่จริงๆต้องบอกว่าสมรรถนะนี่ยอดเยี่ยมไม่แพ้ใครนะและวันนี้ได้ไมล์น้อยด้วยกับคันนี้เลยปี สองพันสิบแปด Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง Hi-Racer FREESTYLE Cab เกียร์ธรรมดาไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรคันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยได้ตัว Minor Change กระจังหน้าใหม่แล้วปี สองพันสิบแปด แท้ๆเลยนะฮะแล้วต้องบอกว่านี่คือกระบะแบรนด์ที่ราคาถูกที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับคู่แข่งในสายกระบะญี่ปุ่นด้วยกันนะฮะทั้งที่สมรรถนะนี่สุดยอดไม่แพ้กันเลยนะฮะพื้นฐานการออกแบบนี่จะมีความละม้ายคล้ายคลึงและใกล้เคียงกับ Ford Ranger เป็นอย่างมากซึ่งใครไม่ติดเรื่องว่าเออจะต้องเป็นแบรนด์หลักแบรนด์เด่นแบรนด์ดังลองดูเจ้าตัวนี้เป็นทางเลือกไม่มีชนหนักไม่มีตอดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาอ่ะวันนี้มันมีดียังไงมาดูพร้อมกันเลยกระจังหน้ากันก่อนเป็นตัว Minor Change แล้วนะกระจังหน้าใหญ่เลยปี สิบแปด แท้ครับนี่โลโก้มาสวยเด่นเลยนะฮะตรงกลางเป็นพลาสติกสีเทาเข้ม ล้อมกรอบด้วยโครเมียม สวยๆยาวๆแบบนี้เลยไฟหน้าได้ multi-reflector นะฮะ โคมไฟก็หมองเบาๆอันนี้ขัดให้แล้วนะฮะก็ได้ประมาณนี้อันนี้ลักษณะน่าจะวิ่งทั้งกลางวันและกลางคืนนะฮะไฟตัดหมอกไม่มีนะฮะ ตัวนี้ไม่ท็อปนะฮะไม่มีไฟตัดหมอกเป็นพลาสติกให้แบบนี้นะพลาสติกด้านล่างเรียบๆนะไฟด้านบนก็ขัดและประมาณนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้เป็นโคม multi-reflector นะฮะ ฝากระโปรงผมขัดอย่างเดียวนะฮะเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลย ไม่ได้เก็บอะไรเพราะว่าริ้วรอยดูแล้วก็ไม่มีอะไรใหญ่โตที่ต้องทำก็เลยขัดให้ท่าน ทำออกมาแล้วก็สวยนะฮะเป็นสีขาวสวยใสใช้ได้นะฮะกันชนรู้สึกมีเก็บบ้างเบาๆนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะอะไรนะมีพวกถลงถลอกบ้างเล็กน้อยวันนี้เก็บขึ้นมาก็โอเคสวยใช้ได้เรียบร้อยนะฮะอ่าช่วงล่างด้านหน้านะฮะมุดลงไปก็ถือว่ายังสวยดูดีไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วมอะไรส่วนแถบขวาก็เก็บบ้าง เป็นบางชิ้นเท่าที่จำได้ประตูคนขับหนึ่งบานนะฮะเพราะว่ามีถลอกนิดหน่อยนะครับส่วนที่เหลือขัดอย่างเดียวนะครับกระบงกระบะอะไรเนี่ยขัดแคปเคิร์ฟขัดแก้มอะไรเนี่ยขัดนะฮะแล้วก็บันไดเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาเป็นแบบแนวออฟโรดนะฮะก็ไปตามนี้เลยก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งได้สีดำด้านตัดกับตัวรถสีขาวก็สวยดีนะมือจับจริงๆก็อ๋อโครเมียมอยู่แล้วนะมีแถมเบ้ารองมาจากเจ้าของเดิมขอบคุณมากฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาก็ยังดูดีนะครับกระจกข้างเป็นโครเมียมเรียบๆนะฮะส่วนไฟเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับหลังคาผมไม่ได้ทำอะไรฮะปล่อยมันเดิมๆไปนะฮะก็ยังดูดีใช้ได้ไม่มีอะไรที่ต้องทำเคาะไปก็ถือว่ายังบางนะครับรุ่นนี้ก็เป็นกระบะมันก็จะดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะครับแล้วก็ได้แม็กลายใหม่ minor change แล้วเป็นหน้าเงาร่องทำสวยมากไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นยี่ห้อ Westlake นะครับเบอร์ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด อุ้ยปียางใหม่นะฮะเพิ่งปีที่แล้วนี่เองปียี่สิบสี่นะฮะโอ้โหมีหน้าดอกสวยมากดอกนี่ยังนิ่มอยู่เลยนะฮะยังคมยังลึกยังเต็มอีกสามปีสี่ปีก็ยังได้สบายๆซุ้มล้อแชสซีเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับอ่ะล้อหลังก็สวยเช่นกันนะครับไม่มีถลอกอะไรรุนแรงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นเวสเลกปียี่สิบสี่เลยถือว่ายังค่อนข้างใหม่มากดอกนี่ยังลึกยังเต็มใช้กันได้อีกยาวแน่นอนแชสซีซุ้มล้อเดิมหมดนะฮะแหนบเนิบสวยเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรนะครับมาดูโครงสร้างกันต่อเลยนะฮะรถแคปนี่จะดูง่ายเปิดมาแล้วแต้มสีหัวน็อตยังอยู่นะฮะหัวน็อตด้านในเดิมหมดนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรแล้วก็ขอบด้านในเม็ดอาร์คสวยงามแผ่นเพจรุ่นนี้คล้ายๆ Ford Ranger เลยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะฮะ Made in Thailand เหมือนกันเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ยู อาร์ ศูนย์ ลงท้ายด้วย แปดหกแปดสามหนึ่งแปด น็อตเดิมสติกเกอร์เดิมหมดนะครับเสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่คร บทุกเม็ดจ้า ซอกในก็ยังสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับพื้นกระบะยังดูดีนะฮะก็อาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างตามสไตล์รถเชิงพาณิชย์นะฮะแต่คันนี้เดี๋ยวพิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้เลยนะฮะผมจะแถมตัวพื้นปูกระบะให้ท่านเลยพิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้แต่วันนี้ให้ดูก่อนว่าโครงสร้างด้านล่างยังสวยยังเดิมแบบนี้กระจกด้านหลังยังสวยนะมีไล่ฝ้ามีไฟเบรกให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไฟท้ายขวาก็สวย ฝาท้ายขัดอย่างเดียว นะฮะชิ้นนี้ขัดอย่างเดียวไม่ได้ยุ่งอะไรไฟท้ายซ้ายขวายังโอเคเรียบร้อยด้านหลังก็ขัดอย่างเดียวนะฮะ ห้ามุดกันหน่อยสิ ช่วงล่างยังสวยใช้ได้ล้ออะไหล่ยังอยู่นะครับเพลาล้อแหนบเหนิบชัดซีสวยงามเปิดฝาท้ายมา ด้านหลังให้ดูว่าเดิมหมดแต้มสีหัวน็อตยังอยู่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบเลยนะฮะมาต่อแถบซ้ายแถบนี้ ขอนึกก่อนทำอะไรบ้างแถบนี้รู้สึกขัดอย่างเดียวนะฮะ แถบนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรขัดทุกชิ้นนะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาก็แถบนี้อู้ยังสวยนะบางมาก เพราะไปนี่บางมากผิวยังดีใช้ได้นะฮะขัดขึ้นมาก็สวยเรียบร้อยตลอดทั้งแถบ บันไดเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาในสไตล์ออฟโรด นะก็สวยนะมือจับโครเมียมนะฮะฟิล์มก็ยังดูดีกระจกข้างสวยไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้นะฮะล้อหน้าก็สวยนะครับไม่มีถลอกอะไร แล้วก็ยางปีที่แล้วนี่เองของ Westlake ปียี่สิบสี่ดอกเต็มๆแน่ดอกยังลึกยังสวยยังคมยังนิ่มใช้กันได้อีกหลายปีเลยซุ้มล้อเดิมหมดนะไม่มีชนหนักอะไรนะฮะล้อสุดท้ายก็สวยนะฮะสี่ล้อสวยหมดทั้งสี่ล้อนะฮะเรียบร้อยเลยยางก็สวยทั้งหมดสี่เส้นปียี่สิบสี่นะของ Westlake ดอกนี่ยังสวยยังลึกได้อีกหลายปีแน่นอนซุ้มล้อแชสซีเดิมหมดนะฮะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมอะไรโครงสร้างด้านในเปิดมาแล้ว แต้มสีสติกเกอร์เนียนนะฮะน็อตเดิมหมดไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรน็อตเนิร์ดเดิมหมดจากโรงงานนะฮะ อ่ะหลังคา ดึงขอบยางออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามซอกด้านในเดิมหมดแห้งๆเลยไม่มีชนหนักอะไรนะครับทาสีต่อหรือยังต่อแล้วหมดมกราปีหน้านะฮะใช้กันยาวๆนะฮะกระจกของเดิมๆโรงงานจากมาสด้ารุ่นนี้จะมีเลขตัวถังให้ดูด้วย คล้ายๆ Ford Ranger เลยนะฮะ เอ็ม เอ็ม แปด ยู อาร์ ลงท้ายด้วย ศูนย์ ศูนย์ แปด หก แปด สาม หนึ่ง แปด นะครับ ไปดูห้องเครื่องกัน จริงๆต้องบอกว่าพื้นฐานนี่ใกล้เคียงตัว Ford Ranger มาก เครื่องยนต์ก็เรียกว่าบล็อกเดียวกันเลย เป็นดีเซล สองจุดสอง ลิตร หก สปีดเกียร์ธรรมดา หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเหมือนกัน แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองใกล้เคียงกันนะ สิบสาม โลลิตรครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเอง ซอกในฝั่งขวาน็อตเดิม ตัวอักษร Ford Motor Company อ่า โรงงานเดียวกันนะฮะ แก้มขวามีถอดเก็บสีนิดหน่อย เอ้ย เดี๋ยวมีเปล่าวะ ขอดูก่อน แก้มขวาขอโทษ เดิม อ่า เดิมหมดนะฮะ เดิมนี่แก้มโลโก้ Mazda ยังสวยคมแห้งนะฮะ ซุ้มล้อสวยซับนงซับในแห้งเดิมรูกลมคมกริบนะฮะ ซุ้มล้อสวยเดิมรูกลมคมกริบ คานเหมือน Ford เลย ตัวอักษร เอ ซี คมคม ผิวแห้งๆ ตรงกลางมีพลาสติกบังแต่ไม่เป็นไร สติกเกอร์ยังอยู่ดี สติกเกอร์ยังเรียบเนียนสวยงาม ซ้ายขวาคานแห้งสนิทตัวอักษร เอ ซี คมคม รูกลมคมกริบ แบตเตอรี่หลายปีแล้ว เดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนให้นะฮะ ซุ้มล้อนะฮะ สวย ซับนงซับในแห้งสนิทนะฮะ แก้มซ้ายแก้มขวาโลโก้ Mazda คมชัด น็อตเดิมนะฮะ ไม่มีขยับอะไร ซุ้มล้อเดิมแห้งสนิท ซอกในน็อตเดิมหมดนะฮะ อักษร Ford Motor Company คมๆเลย ฝาโปร่งมีถอดนะฮะ อันนี้พอเราอันนี้ อันนี้เจ้าของเดิมได้จะพ่นทับมา แต่ดูแล้วมีรอยถอดนิดหน่อย ด้านใต้ยังสวยนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะ น่าจะเก็บสีเฉพาะด้านนอกนะฮะ น็อตมีถอดนิดหน่อยนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยอ่า ยังแน่นๆเลยนะฮะ เครื่องฟิตๆเลย ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล ถือว่าไมล์น้อยมากนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลย ตามสเปคโรงงานจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นเบาะผ้านะครับ อันนี้ผมหุ้มให้เลยเพราะมันก็หลายปีแล้ว ไม่เสียเวลาซัก จับหุ้มใหม่เลย เป็นหนังเทียมสีดำได้สีเทาเท่ๆแบบนี้นะฮะ เบาะเป็นเบาะธรรมดาปรับด้วยมือนะครับ แผงประตูสวยมาก น่า ของเดิมโรงงานพลาสติกสวยๆเลย ตัดกับหนังสีดำฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็น Extra Co ซึ่งก็ยังดูดีมาก ขอบคุณมากนะครับ แผงแคปก็สวยนะอ่าสวยเลย ที่นั่งแคปด้านหลังก็สวยดูดีนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆ คล้ายๆ Ford Ranger เลยนะอ่ะเดี๋ยวลองนั่งให้ดู ข้อจำกัดคือจริงๆแล้วมันไม่ได้ออกแบบมาให้คนนั่งนะฮะ ไว้ขดไว้ไว้วางของอย่างเดียวแต่ถ้าเราจะนั่งเนี่ย ถ้าเราถอยเบาะคนขับสุดคือนั่งแทบไม่ได้นะฮะ อาจจะต้องขยับด้านหน้าขึ้นหน่อยนะฮะ ก็เรียกว่าพอนั่งประเดี๋ยวประดาวได้ แต่ถ้านั่งนานๆน่าจะไม่ไหว นะคนตัวเล็กนั่งพอได้ <laughs> ผู้ใหญ่นั่งนี่จับไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เน้นวางของนะฮะ แล้วก็ขึ้นลงก็ต้องทำใจอ่ะด้านหลังมี power outlet มาให้อีกอันหนึ่งนะครับแผงแคปฝั่งนี้ก็สวยเรียบร้อยนะฮะเบาะเบอร์อะไรนี่เราหุ้มให้ใหม่เลยสวยดูดีเลยนะครับแผงประตูสวยหมดซ้ายขวาสวยฟิล์ม Extra Co ยังสวยใช้ได้ เดี๋ยวไปลองขับกันอันนี้มีมือจับช่วยขึ้นลงก็โอเคหน่อยนะฮะส่วนกุญแจก็ยังเป็นแบบเสียบแบบนี้มีรีโมทให้สำรองมีให้อีกดอกนะครับ ปีนไม่ยากนะครับขึ้นมาง่ายๆสตาร์ทขึ้นมาเลยไมล์นี่ถือว่าน้อยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลเพราะนี่คือรถกระบะ แปดปี เฮ้ยเจ็ดปีขออภัยรถเจ็ดปีไมล์แสนหนึ่งถือว่าน้อยมากปีหนึ่งหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองเปิดแอร์กันก่อน เป็นแอร์ manual นะครับ ปรับความแรงสี่ระดับ ปรับทิศทางได้สามทิศทาง แล้วก็แอร์อุณหภูมิเป็น manual แอร์ auto ไม่มีนะ แต่เย็นฉ่ำเลยตอนนี้เย็นมากนะครับเย็นใช้ได้เลยคอนโซลด้านหน้าจะเป็นพลาสติกสีดำ แข็งๆนะฮะ ก็จะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับ Ford Ranger มากนะฮะอาจจะต่างดีไซน์นิดๆหน่อยๆแต่โครงสร้างของตัวคอนโซลนี่ เหมือนกันเลย central lock อยู่ตรงนี้เหมือนกันหน้าจอเดิมติดรถมาจากโรงงานนะฮะเล่น ซี ดี ได้ นะฮะ เอ็ม พี สาม ได้ เดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยวเล่นลองเล่นดู เครื่องเสียงยังใช้ได้นะฮะเครื่องเสียงยังโอเคใช้ได้ แต่บลูทูธน่าจะไม่มีนะฮะตัวนี้ไม่ท็อปไม่มีบลูทูธให้มี power outlet ด้านล่างมาให้อีกรูแล้วก็ที่วางของทั่วไปเกียร์เหมือนกันนะฮะ เกียร์นี่น่าจะตัวเดียวกันเลยหก speed เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกส่วนถอยนี่ต้องดึงขึ้นเหมือนกันนะฮะ ลูกเล่นเหมือนกันตรงกลางนี่เหมือนกันเลยที่วางแก้วน้ำสอง power outlet อีกหนึ่งนะฮะแล้วก็เบรกมือก็เหมือนกันตำแหน่งเดียวกันที่เท้าแขนเป็นพลาสติกแข็งๆเลื่อนไม่ได้ด้านใน โล่งๆไม่มีอะไร พวงมาลัยนะฮะมาแบบ minimalist ตามสไตล์รถเชิงพาณิชย์เน้นใช้งาน นะฮะก็โล่งๆมีแค่ถุงลมให้รุ่นนี้ถุงลมสองใบนะครับ พวงมาลัยก็เรียบร้อยสวย น่าจะปรับสองทิศทางเหมือนกันถ้ามาจาก Ford Ranger เหมือนกันหนึ่งขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงจบ มีแค่ขึ้นกับลงนะครับ กระจกไฟฟ้า เป็นออโต้คนขับบานหนึ่งนะฮะแล้วก็กระจกข้าง ปรับไฟฟ้านะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ท็อปต้องพับด้วยมือนะฮะ แบบนี้ ฝั่งขวาที่เหลือเรียบๆไม่มีอะไรแล้ว กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะจ๊ะ แล้วก็ด้านบนมีไฟส่องสว่างให้คู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ มีไฟตรงกลางอีกหนึ่งดวงแล้วก็ตรงกลางก็มีไฟให้อีกหนึ่งดวงนะครับที่บังแดด ขวาเรียบ ซ้ายมีกระจกให้หนึ่งบานเพดานเป็นสักหลาดสีเทาสวยดูดีนะครับ เจ้าของเดิม ทำอะไร เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องที่ปตทไปแสนกับห้าพันโลก็เกินกำหนดไปแล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไร รอบนี้เอาเข้าศูนย์ Mazda ให้นะครับ ก่อนปล่อยรถ เกะซ้าย มีแฟ้มให้นี่สวยงาม มีคู่มือให้เสร็จสับ นี่เท่ไหม บี ที ห้าสิบ Pro คู่มือเข้าศูนย์มีให้นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด แท้นะจ๊ะ รถบ้านมือเดียว เป็นชื่อท่านสุภาพบุรุษออกรถกลางปี เดือนมิถุนายนปี สองห้าหกหนึ่ง ก็คือ สองพันสิบแปด นี่แหละ สีขาวไม่มุกนะครับ ขาวแบบคูลไวท์ขาวแบบเย็นใจ เครื่องยนต์นี่รหัสเดียวกับ Ford เลย P เดี๋ยวออกแดดรหัสเครื่องเหมือนกันนะ เครื่องบล็อกเดียวกัน พี สี่ เอ ที สองหกเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดเก้า ตัวตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ยู อาร์ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์แปดหกแปดสามหนึ่งแปด นะครับ ในนี้เหมือนจะ มีนิดหน่อยนะฮะ แต่อาจจะไม่ครบนะ เพราะเดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าคอม แล้วก็พอหมดฟรีค่าแรงก็ส่วนใหญ่จะดูแลกันข้างนอกนะครับ สำเนารถ คันนี้เพิ่งปิดบัญชีมา รอเล่มทะเบียนส่งมาจากไฟแนนซ์นะครับ ปีผลิตเนี่ย สองพันสิบแปด นะครับ สองพันสิบแปด แท้ๆเลย อ่ะ ให้ดูก่อนว่าปีผลิตเนี่ย สองพันสิบแปด แท้ๆนะ ป้ายกรุงเทพนะฮะ จดทะเบียนมกราคม สองพันสิบเก้า สีขาวเดิมโรงงาน เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ยู อาร์ ศูนย์ศูนย์แปดหกแปดสามหนึ่งแปด เครื่องยนต์ พี สี่ เอ ที สองหกเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดเก้า ดีเซล สี่สูบ สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ลองขับกันเลย เกียร์ธรรมดา หก สปีด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะฮะ พละกำลังก็ใช้ได้ ถือว่าพุ่งอยู่ feel การขับคล้ายๆเรนเจอร์เลย นะฮะ แน่น ใช้คำว่าแน่น พุ่ง เครื่องพุ่ง แล้วก็แน่น สัมผัสได้ถึงความแน่น แอร์เย็นใช้ได้นะฮะ ห้องโดยสารก็โอเคนะฮะ ขนาดกำลังดีนะฮะ อ่ะ กล้องหลังไม่มี เดี๋ยวจะแถมให้เป็นพิเศษสำหรับคนดูคลิปนี้เลยนะ เดี๋ยวแถมกล้องหลังให้ละกันนะครับ อ่า พวงมาลัยก็แน่นๆ firm ๆนะฮะ อ่า พวงมาลัยจะแน่นๆ firm ๆหน่อย ตามสไตล์รถกระบะปิกอัพเน้นงานบรรทุก ถ้าต้องวิ่งความเร็วสูงวิ่งทางไกลก็พวงมาลัยควรจะแน่นไว้ก่อน นะครับ วงเลี้ยวกันหน่อยเซ ดูหน่อยวงเลี้ยวเป็นอย่างไร วงเลี้ยวปั๊บ กระบะยาวๆแบบนี้นะฮะวงเลี้ยวอาจจะบานนิดหน่อยก็ไม่แปลก นะฮะ แต่ดูว่ากลับรถนี่ต้องโยกไหมเนี่ย ฟ้าไปแล้ว อาจจะไม่ต้องโยกนะครับ นะ หรืออาจจะต้องโยกสักทีไหมแต่บานอยู่นะฮะวงเลี้ยวค่อนข้างบาน จะไม่ได้แคบเหมือนรถเก๋งรถ เอส ยู วี อะไร นะฮะ คิดว่าพ้นไหมฮะคุณตากล้องอ่ะพ้นโอเคพ้นแบบเสียวๆอ่าทีเดียวไม่ต้องโยกเหมือนกันนะแต่ค่อยๆกระดึบกระดึบคลานกันไปแบบนี้นะฮะอ่ะก็ถือว่าเรื่องความคล่องตัวอาจจะเป็นรอง แต่ทางยาวนี่แน่นอนขับสบายแน่นอนนะเน้นงานบรรทุกนะฮะและดีไซน์เท่ด้วย บี ที ห้าสิบ Pro เท่ไม่เหมือนใครในราคาย่อมเยาเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะวันนี้ราคาเลยเท่าไหร่ไปอ้าวมันก็ยังสวยหล่อเท่ไม่ซ้ำใครนะฮะแล้วก็ด้วยดีเซลเป็นพื้นฐานก็ต้องบอกว่าใช้งานง่ายทนทานกลไกง่ายไม่จุกจิกไม่วุ่นวายนะแล้วก็ถือว่าไมล์ก็ยังน้อยด้วยนะฮะกับคันนี้เลยปี สองพันสิบแปด Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง Hi-Racer FREESTYLE Cab เกียร์ธรรมดาไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรแล้วได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยครับแล้วได้ตัว Minor Change ด้วยปี สองพันสิบแปด แท้เลยเป็นตัวยกสูงเกียร์ธรรมดาเน้นใช้งานแบบสมบุกสมบันนะฮะหน้าร้าน Walk In นะฮะเราตั้งขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มี warranty ให้เหมือนเดิมด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Mazda เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยไมล์น้อยนะฮะ สภาพสวยแบบนี้ไม่อยากให้พลาดจริง ๆ ครับ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม